หลายๆท่านที่เดินตามรอยฝ่ายธรรมะ ฝ่ายบารมีขาว อาจเรียนรู้ปริยัติมาก จนปฏิเสธหรือปรามาสผู้ทำวัตถุมงคล ผู้สวมวัตถุมงคลว่าเป็นพวกกำลังใจน้อย ยังติดวัตถุมงคล โดยไม่ดูถึงเจตนาความเมตตาของครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้จริง รู้เห็นความเป็นทิพย์ว่า ในโลกความเป็นทิพย์ ในโลกวิญญาณ มันมีสิ่งที่เป็นมาร เป็นสิ่งชั่วร้าย มนต์ดำคอยขัดขวาง คอยทำร้ายเบียดเบียน ผู้ที่จะปฏิบัติเพื่อเข้าสู่พระนิพพาน ท่านจึงเมตตานำพลังงานพุทธะ พระรัตนตรัยมาบรรจุไว้ในวัตถุมงคล เพื่อป้องกันพลังงานไม่ดี พลังงานชั่วร้ายที่จะมาทำร้ายเบียดเบียน แต่ไม่มีครูอาจารย์รูปใดที่จะบอกว่าการแขวนวัตถุมงคลจะพาเข้านิพพานได้ เพียงแต่ทำให้การเดินในเส้นทางอริยะนี้จะมีความคล่องตัวและปลอดภัย ทำให้การสร้างบารมีได้คล่องขึ้น เพราะอะไร เพราะสมถะวิปัสสนาต้องไปคู่กัน อำนาจสมถะก่อเกิดอำนาจจิต สามารถมาใช้งานทั้งทางโลกและทางธรรมได้ ถ้าจะเอาแต่วิปัสสนา เอาแต่ความว่างบริสุทธิ์ เอาแต่ยอด โดยฐานจิตสมถะช่างเบาบาง แล้วจะมีกำลังที่ไหนไปตัดกิเลสได้ แล้วจะมีกำลังอะไรมาป้องกันตนเองจากอำนาจมาร เหมือนมารสะสมอาวุธทุกอย่าง มีด ดาบ ปืน แต่เรามีแต่มือเปล่า เพราะมั่นใจว่าเราดี เรามีพระรัตนตรัยในใจ ไม่ยึดถือพระรัตนตรัยภายนอก รูปพุทธะ พลังงานพุทธะ ทั้งที่ตนเองยังเข้าไม่ถึงเสี้ยวอริยะ ถามว่าเมื่อสู้กันใครจะชนะ บาดเจ็บ พอมีปัญหาพานบอกว่าทำดีไม่ได้ดี ก็เราทำตัวเก่งไง มีน้ำในแก้วสองสามหยด แต่หลงว่าตนเองมีน้ำเต็มแก้ว ฉลาดแล้ว เรากล้าการันตีตนเองไหมว่า เรามีพระรัตนตรัยเกิดในใจแล้ว เราไม่ขาดสติเลย จิตของเรานึกถึงแต่บุญ จนบาปเข้ามาไม่ได้ เราจะเอาแต่ความว่างที่บริสุทธิ์ มรรคผลนิพพาน โดยที่ไม่มีต้นทุนแห่งบารมีเพียงพอ ย่อมไม่เพียงพอ บางท่านถึงกับปรามาสครูอาจารย์หลายองค์ ที่พุทธาภิเษกวัตถุมงคลว่า ไม่น่านับถือ เป็นเดรัจฉานวิชา โดยที่ไม่รู้เจตนาความเมตตาและบารมีของท่านว่ามากมายกว่าเรา ฉลาดกว่าเราขนาดไหน ก็ในเมื่อเรายังไม่มีคุณธรรมแม้เพียงเสี้ยวอริยะ แล้วจะมีดีฝีปากกล้ามาจากไหน ไปกล่าวปรามาสครูอาจารย์ เราทำเช่นนั้นมรรคผลนิพพานยิ่งห่างไกลเราไปทุกที เพราะตัวมานะทิฏฐิหยาบๆที่จิตเราละเอียดไม่เห็นความเป็นทิพย์ ทั้งที่ตัวเองมีดีขี้ปะติ๋ว แต่หลงว่าข้าดีบริสุทธิ์ ทั้งที่แม้แต่จิตสงบระดับอุปจารสมาธิยังไม่เคยพบเลย แค่นิวรณ์ดับชั่วคราวก็ยังไม่เคยสัมผัสเลย แล้วจะมีปัญญาถือดีที่ไหนที่อวดดีเล่า ปากตะโกนก้องหาความว่างที่บริสุทธิ์ ธรรมบริสุทธิ์ ธรรมที่ละเอียดที่สุด แล้วจะพบเจอได้อย่างไร จิตหยาบเช่นนั้น ขณะที่ปากบอกว่าเราไม่ยึดถือของภายนอก วัตถุมงคล แต่ใจกลับยึดตัวทิฏฐิถือหยาบอย่างเหนียวแน่น ใจยึดความหลง ยึดความแข็งกระด้างเต็มหัวใจ คล้องพระดีใช่ว่าจะได้ไปต่อ พระเครื่องที่มีพลังงานสูงที่ครูอาจารย์หลายองค์หลายสายได้พุทธาภิเษกโดยอาราธนาบารมีองค์พระพุทธเจ้า องค์พระปัจเจกพระพุทธเจ้า องค์อรหันต์จากแดนนิพพาน บารมีพระจักรพรรดิมาประสิทธิ์มหาบารมีในพระเครื่องที่เราคล้องคอ แม้เป็นพลังงานเหนือพลังงาน เป็นพลังงานไร้ขอบเขต สูงสุดในไตรภพ ครอบจักรวาล มีอานุภาพป้องกันอันตรายสิ่งชั่วร้ายได้ก็ตาม แม้จะอาราธนาก่อนคล้อง แต่ทุกอย่างจะต้องไม่เกินกฎแห่งกรรม เพราะกฎแห่งกรรมคือสัจจะความจริง ยุติธรรม แต่กระนั้นกฎธรรมชาติยังเปิดช่องให้กรรมนั้นส่งผลได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ด้วยอำนาจของบุญ อำนาจบารมีพระรัตนตรัยในพระเครื่องจึงยับยั้งป้องกัน เจือจางกรรมไม่ดีให้น้อยลง เหมือนเราสวมเสื้อเกราะ เมื่อถูกฟัน แทง ยิง จึงอาจแค่บาดเจ็บไม่ถึงตาย แต่ถ้าถูกระเบิดถล่ม มีสิทธิ์ตายสูง แปลว่ากรรมหนักมาเยือนถึงตัว ดวงชะตาถึงฆาต อำนาจของบาปกรรมชั่ว เหมือนกองไฟที่จะเผาไหม้เรา วัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ เหมือนดั่งสายฝนที่โปรยจากฟากฟ้ามาดับไฟ ถ้ากองไฟไม่มาก ไฟย่อมดับ หรือเผาไหม้ตัวเราเล็กน้อย ทีนี้ถ้าเป็นภัยใหญ่ ถ้าจะเกิดภายในปีนี้เป็นต้นไป และเกิดหนักขึ้น และหลากหลายขึ้น ตามวิบากกรรม ตามอำนาจของบาป อำนาจของมาร ดุจกองไฟกองใหญ่ที่มีเชื้อไฟสุมไว้ แม้แต่กระแสของพระรัตนตรัยในพระเครื่องศักดิ์สิทธิ์ก็ทำได้เพียงดับไฟชั่วคราว สักพักไฟก็โหมขึ้นมาอีก และแตกหลายทิศทางด้วย ถ้าเราจะก้าวผ่านภัยใหญ่นี้ เพียงสวมพระเครื่องไม่เพียงพอ ที่จะไปยุคศรีวิไล เราจะต้องสร้างแหล่งน้ำ สระน้ำ น้ำพุ ขึ้นมาช่วยดับไฟ โดยการทำบุญใหญ่ ทาน ศีล ภาวนาให้มาก ถี่ขึ้น แข่งกับเวลาที่เหลือน้อยลง บุญใหญ่ของเราเอง เปรียบดังน้ำพุที่จะดับไฟรอบตัวเราให้ปลอดภัย และถ้ามีบุญใหญ่ยังคลุมคนใกล้ตัวได้ด้วย และถ้าหลายๆคนเร่งทำบุญใหญ่ ย่อมรวมเป็นสายน้ำ ดับกองไฟได้มากขึ้น จึงร่มเย็นขึ้น ตอนนี้อำนาจแห่งมาร อำนาจกิเลสแห่งกามคุณ ดวงจิตทั่วโลกมีแต่จะเพิ่มขึ้น ยิ่งไปเร่งเร้ากองไฟให้ลุกโชน เผาผลาญมากขึ้น แม้ครูอาจารย์หลายสาย รวมทั้งกองทัพธรรมจะช่วยกัน ใช้สายน้ำช่วยดับไฟก็ตาม ไม่รู้ว่าจะต้านทานได้นานแค่ไหน เมื่อกรรมดำในจิตคนทั่วโลกยังไม่ลดลง โลกยุคใหม่จะเลือกผู้เหมาะสมอยู่บนพื้นดินกว้างใหญ่ เราจึงต้องทำบุญใหญ่ๆ เช่น สร้างพระองค์ใหญ่ สร้างช่วยเหลืองานสาธารณกุศลที่มีผลต่อผู้คน ต่อดวงจิตวิญญาณ เช่น สร้างสถานปฏิบัติธรรม โรงพยาบาล เด็กกำพร้า ที่พักคนตกยาก ต่อชีวิตสัตว์ ปล่อยปลาหน้าเขียง ปล่อยโคกระบือ บริจาคเลือด อะไรที่เกี่ยวกับชีวิตให้ทำมากขึ้น จึงพอจะมีโอกาสรอดจากกองไฟ